อ่าสวัสดีครับพี่วินัยทำอะไรครับเนี่ย
เมื่อวานมีคนถามว่าไอ้ฟังก์ชันปิดควันดำอ่ะมันปิดได้จริงไหม
อ่า
วันนี้เลย test ให้ดูเลยว่าปิดได้จริงไหม
อ่า
ปิดไวจริงไหมผ่านค่ายได้ไหมเดี๋ยว
อ่าผ่านค่ายเจอค่ายนี้ทำไงเนี่ยโอ้
เจอค่าย เจอค่ายไม่ไม่ถึงห้าวิปิดได้เลยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลอง
ปิดได้อ่า อันนี้ โหมดปกติอ่ะ
โหมดปกติอยู่ไม่มีโหมดไหน
โหมดปกติ มีควันนะครับผมอันนี้โหมดปกติ
อันนี้โหมดปกติ
อ่าเดี๋ยวลองดู
วิธีปิดยังไง
วิธีปิดอ่ะ
นี่กดค้างเลยนะ รอจนไฟมันกระพริบคู่ ครับกดตามอีกทีนึงเรียบร้อยปิดแล้ว
อ่าปิดแล้วอ่า ไม่มีควันแล้ว
เรียบแล้วนี่
อ่าเรียบร้อย
ร้อย
เจอค่ายนี้รอด
อ่าเจอใครรอดออกจากค่าย
เจอค่ายรอด
ออกจากค่ายทำไงกดง่ายๆหนึ่งที แค่นี้จบ
อ่ะพร้อมซิ่ง
พร้อมซิ่งอ่าเนี่ยเตรียมเรียบร้อย
อ่า ก็เป็นปกติ
พูดง่าย
โคตรง่าย
ไวด้วย
ครับ
ปิดได้จริง
ถูกด้วย
ถูกด้วยพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
โอ้โห ถูกกว่านี้มีที่ไหน
อยากให้ลอง ถูกและดีมีอยู่จริง
อ๋อโอเค
ปลอดภัย
ครับ
แล้วก็ใช้งานได้จริง
อ่ะ
โอเค
โอเคครับ